ไม่ผมก็ขับรถมา
ฮัลโหล5,000ผมอ่ะ
เอาไหนเพลงอ่ะ
ตอนไหนวะ
จะฟังเพลงอะไรจะฟังเพลงอะไร
ร้องเลย
ต้องร้องให้จบเพลงไหมอ่ะ
จบสินักร้องครึ่งท่อนไม่ต้องการ
โอ้โหแบบร้องท่อนเดียวท่อนฮุกอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วถ้าเปลี่ยนจากร้องเพลงเป็นร้องอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
คุณรู้จัก บีทบ็อกไหมครับ
บีทบ็อกอ๋อที่ทำเสียงคล้ายๆดนตรีไอ้นี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
รู้จัก
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
ก็ได้
แป๊บนึงนะ <coughs> นี่แหละจบละ
เอาไป5 บาท
2 hours later.
สำหรับใครที่สงสัยอยากถาม Q&A นะครับ ตอนนี้ชุมชนได้เปิดให้ถามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฮัลโหล
อ้าว ไปไหนคะ เติมน้ำมันเหรอ
มันไม่มีตังค์แล้วอ่ะ มากดเงิน
อ๋อ
ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือ 3,000 อ่ะ
ทำไมยาจกจัง
ไม่ได้ฟาร์มไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มีคนใจดีแถวนี้ให้ไหมอ่ะ
อะ
มีคนใจดีแถวนี้แบบบริจาคให้ได้ไหมอ่ะ
เอ๊จะได้ฟรีๆมันก็ไม่ได้สินะต้องทำงานอะจริงๆเอ๊ให้ทำอะไรดีนะเดี๋ยวก่อนคิดก่อน
<laughs>
เดี๋ยวก่อนคิดก่อนให้ทำอะไรดี
ให้ทำอะไรพูดมาเลย ให้ทำอะไรพูดมาเลย
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
อ๋อโอเคโอเค
โอเคค่ะ
สัตว์ให้ทำอะไรก็ได้อย่าให้กูค้างพอ เดี๋ยวเราหาปูนรอแล้วกันทุกคน ถ้าเมลอนเขาโทรมาเดี๋ยวก็ ค่อยรับ เขาน่าจะหาอะไรให้เราทำแหละ เขาไม่มีเงินอ่ะ หางานให้เราทำอ่ะ <laughs> อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ค้างให้ฟังอ่ะ แหลมแมว อุ้ยไม่ใช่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  ใช่นี่หว่าใช่ก็เฮียแล้ว มันไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา ไม่ขึ้นมาก็เสร็จกู <laughs> ตำรวจไม่รู้ทางลงด้วย อุ้ยเจอ เข้ามาก็เดือดเลย เข้ามาก็เดือดเลยดูเดือดเลือดพล่านเลย ไปไหนอ่ะ <laughs> อ่า ไว้อะผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมเพิ่งมา อันนั้นเลย เฮ้ยผมเพิ่งมา
อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
โอ้เอาแล้วคันนั้นมันจกต่อหน้าไม่จับคันนั้นน่ะ
ผมไม่เห็นว่าใครจบไง
อ๋อโอเคเฮีย ไอสัตว์กูเพิ่งมาไอ้นรก อื้อหือ กูยังไม่ทันทำอะไรเลย ซาด สภาพรถ <laughs> เกือบชน
ทำอะไรดีอ่ะ ในน้ำทำอะไรดีอ่ะ
อ่ะเฮ้ย
ตำรวจจอดรอแป๊บนะ
ไม่รู้รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว
น้าชายมา
ไอ8กับออดี้อันไหนมันดี
มันเจ็บหัวใจ
เอาดีดีกว่า
มันเจ็บหัวใจ
แต่ไอแปด รู้เลย ไปจำไม้ได้ไหม
ทำรถให้หน่อย
ได้ค่ะ โอ้โห
วันนี้เปลี่ยนชุดทำไมชุดน่ารักจังเลย
สภาพ ไอรอนเปลี่ยนชุดทุกวันอ่ะ
โอ้โหวันละชุดเลย
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าจะเปลี่ยนชุดไหนอ่ะ น่ารักหมดทุกชุดอ่ะ
เออไมรอนนึกออกแล้ว
อะไรนะ
ไมรอนรู้นึกออกแล้วว่าจะทำอะไรดี
นึกแล้ว ทำอะไร
ร้องเพลงอ่ะ
ให้ผม ฮะ
ร้องเพลง
ร้องเพลง เอาดี
ได้ร้องเพลง
ร้องเพลงเราได้เงินเท่าไหร่
5,000
5,000
ไม่ร้องเลยทำไมเนี่ย
เฮ้ย
จะเช็ดรถ
อ้าว
โคตรโป๊เลย
<laughs> ไม่กลัวรถผมพังแหละกลัวรถผมเสียแหละ
กดผิดอ่ะ
กลัวรถผมเสียแหละ
อ๋อลืมไป คือต้องซ่อมเบิ้ล ขับรถห่วยแตก
<coughs>
ช่างครับ
ว่าไงคะ
ซื้อกล่องซ่อมหน่อยครับผม
ได้ค่ะเอากี่กล่อง
เออของซ่อมมันก็ต้องซื้อ บีทบ็อกแทน
ห้ากล่อง
ผมว่าจะขอ
กี่กล่องนะ
beatbox แทนต่อยเจ้าชายแล้วเอาเจ้าหญิงไป
ใช่ครับผม
กระเป๋าอะไรคะ
336เท่าไหร่นะ 2,000ได้ไหมครับ
เคยไปต่อยเจ้าชายบิด ผู้หญิงชอบ bad boy เพราะว่าฮีโร่จะยอมเสียคุณเพื่อปกป้องโลก
2,000 นั้นราคาทุนเลยนะ
อืมนิดเดียวเองลดให้หน่อยได้เปล่าครับ
แต่ตัวร้ายมักจะยอมเสียโลกเพื่อปกป้องคุณเชีย
300
เฮ้ย5 กล่อง300เองเหรอ
2,300
อ๋อ
กระเป๋า281ค่ะ
ขอซื้อติดไว้สักอันสองอันได้ไหมอุ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณให้ผิดวะเนี่ย
เอ้า เอ้าเดี๋ยวนะเออ เมื่อกี้อะไรนะ317หรือเปล่า
ฮะ
281อ่ะ
เอ้า
ไม่ผมไม่ได้เอาไปผมไม่ได้เอาไป
อะไรขี้จู
เจอ ผมเจอเงินตก
พี่ชายพี่ชายอยากโกงได้ไหมอะพี่ไม่มี
คนขี้จู คือ
ไม่ได้
ตังค์แล้ว
เคยเคยเคยแบบว่า
โกงผมทำอะไรผิดอ่ะ
เคยแบบว่าอยู่ๆแล้วสลบปะ
ผมทำอะไรผิด
ไม่
<laughs> ไม่ผมทำอะไรผิดก่อนผมทำอะไรผิดก่อน
เขาให้ผิดนิดหน่อยเองอ่ะ
ไม่ฟังนะคือการให้เงินผิดอย่างเงี้ยฟังไว้นะเป็นบทเรียนโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
อุ้ย
มันจะคืนก็ได้ไม่คืนก็ได้นะ
แต่พี่ชายจะเหลี่ยมใส่หนูเหรอ
ไม่พี่ชายก็ไม่อยากเหลี่ยมผู้หญิงหรอกแต่ถ้าเป็นผู้ชายพี่ชายผิดไปแล้วนะเนี่ย เลขอะไรเลขอะไรเดี๋ยวให้คืน
281ครับ
<laughs> เฮ้ย มันไม่เป็นผู้ชายวะ
2 hours later.
เรียบร้อยคุกเหมือนเดิม
GT 20ใครอ่ะ
ของพี่เสกน่ะ
ช่างครับซ่อมรถให้หน่อยครับ
ขอลองได้ป่ะขอลองได้ป่ะขอลองขับหน่อย
ซ่อมรถเก็บตังค์ที่แมวน้ำครับ
ได้ได้ได้
ฮะเก็บตังค์กับใคร
อุ้ยเหี้ย T20 รถในกาชาดูมันแรงแค่ไหนวะ ทุกคน ผมให้เดาน่าจะเดิมๆ ต้นเท่า R32 เลยนะเนี่ย เอ้าเชี่ยอ๋อบิน แต่แรงแต่แรงแต่ต้นเท่า R32 เลยแต่ปลายแรงปลายพุ่งจัดเลย อุ๊ย <laughs> ขอโทษ
โอ๊ยนี่ตกใจปะเนี่ย
ขอโทษครับ โอ้ขอโทษไม่ตะกี้คือผมเบรกแล้วผมสะบัดผมพยายามเลี้ยวแล้วอ่ะผมมองไม่ทันอุ้ยขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆนะ เดี๋ยวผมให้ค่านอนเตียงผมให้ค่าเสียหาย
เอาร้อยให้ด้วยครับ
ซ่อมรถด้วย
ฉันร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้ก็เพิ่งโดนชนมา
โอ้ไม่ตะกี้ผมพยายามหักหลบแล้วผมหักหลบแล้วผมเสียหลักเลยทีเนี่ย ขอโทษนะขอโทษจริงๆไม่มีกล่องซ่อมอ่ะผมไม่มีกล่องซ่อม
เนี่ยจะไปทำงานไม่ได้ทำมาวนอยู่โรงพยาบาลกับไอ้นั่นเนี่ย
<laughs> ทำงานกับอู่อะ
ช่างอยู่สองอย่างเนี่ยไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ยที่เข้ามาชั่วโมงอยู่ตรงเนี้ย
2 hours later.
สรุป5,000ผมอ่ะ
เอาไหนเพลงอ่ะ
มาตอนไหนวะ
จะฟังเพลงอะไรจะฟังเพลงอะไร
ร้องเลย
ต้องร้องให้จบเพลงไหมอ่ะ
จบสินักร้องครึ่งท่อนไม่ต้องการ
โอ้โหแบบร้องท่อนเดียวท่อนฮุกอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วถ้าเปลี่ยนจากร้องเพลงเป็นร้องอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
คุณรู้จัก บีทบ็อกไหมครับ
บีทบ็อกอ๋อที่ทำเสียงคล้ายๆดนตรีไอ้นี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ดนตรีป่ะรู้จัก
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
อืมก็ได้
แป๊บนึงนะ <coughs> นี่แหละจบละ
เอาไป5 บาท
2 hours later.
ครับ
คนเดิมปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย เปลี่ยนคันแล้วนะอาร์มสองยังไม่รอดเลยT20เราจะไหวหรือเปล่า
โอ้ยแต่T20มันใส่ไม่ได้ผมน่าจะรอดอยู่
เราต้องอย่างนี้สิ โอ้รถทั้งหมดแรงยังวะ ไต่ไม่ได้ก็มา บอกเลยยาวๆน้ำมันกูเยอะด้วย ไม่โดน เฮ้ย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  เริ่มตึงแล้ว โอ้โหเหี้ย ซ่อมเองเดี๋ยวให้ผมซ่อมอ่ะ
อาจจะผมซ่อมให้ก็ได้ครับ
โอเคครับ สัตว์ไต่ไม่ได้เฮีย
แป๊บนึงนะครับ
เฮียยิงไม่โดนหรอ ไม่เหินไหนดีวะ แต่ถ้ามีทางไปนี่รอดแล้ว เอ้ยไม่ต้องอย่างนั้น ตายไปซะ ตามหนึ่งครับตามหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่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 ง ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่รอดใต้ตึกแดงน่าจะรอด โอ้โหโจรหน้าอีกแล้วอ่ะโอ้โหชนแล้วยิงยางอ่ะ
ขอโทษครับพอดีตามันไม่ตรงนะครับ
ชนแล้วยิงยางอ่ะได้ผมยางเดียวนะ
โอเคครับขอโทษครับ
เออตะกี้เขาตายป่ะน่ะ
ตายครับ ไม่ได้จริงๆครับ
<laughs> เชี่ย เออมาเออมาเออสวยเออมา ไม่ลง อะไรวะ มันจะดวงดีเกินไปแล้ว รถมันไม่พังเหรอวะ มันต้องเจอเหินเบาเจอเหินเบาเหินเบา เหินเบาทุกคนเหินเบา เชี่ยเหินไม่ติด กำลังเสริมมันจะมาแล้วอุ้ยมันชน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  รอดกูรอด บอกเลยกูรอดแล้ว ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
เอ้ยช่างเลขอะไร
โคตรมันน่ะ
จริงเปล่ายังไม่เกมอีกเหรอ
จริง ยังโหชื่อยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โหเสียใจว่ะ เอ้ยไม่ใช่ดีใจดีใจ
ฮะเสียใจอะไรนะเสียใจ ตามมา ว้า